ไอ้ช่วย
พะยะค่ะ
ที่ราวันเหมาะกับข้าพเจ้ามังสุมาหรือเปล่า
ก็หม่อมฉันคิดว่า เหมาะไม่ เหมาะไหมเด็กเอาที่ไหนนอนนะ เออกูก็ลืมเลยเว้ย
ไม่ถูกใจเจ้าสักคนหนึ่ง
ขัดใจข้าพเจ้าทุกคน ใจเย็นก่อนสิไม่ต้องพูดไปอะค่ะ
เออ
นี่บอกอีกท่านนะ อ้าว
พระเจ้าค่ะ
โหผู้ดาวประจำเมืองบางกอก้
โอ
เกือบมองไม่เห็นอยู่แล้วมามามานั่งใกล้ๆเรามังสุมาเลย
พระเจ้าค่ะโอ้โห ไอ้สองตัวนี้นั่งบังก็ของฉันหมดเลยพระเจ้าค่ะ
ห่างกระโปรง
เรามังสุมานะอยากจะรู้อยากจะถามท่านหน่อย
พระเจ้าค่ะ
ว่า ที่ราวันน่ะ สวยหรือเปล่าวะ
โอ้โหพระองค์ท่าน นี่ขนาดมองเห็นข้างหลังลางๆแล้วพระเจ้าค่ะยังสวยหยาดฟ้ามาดินเลยถ้าเห็นข้างหน้าจะสวยขนาดไหนก็หม่อมฉันคิดว่าองค์หญิงที่ลาวันกับองค์ท่านมังสุมาเหมาะกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกเลยพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ เออ
โอ้ย
มันต้องอย่างนี้สิวะ
มันต้องอย่างนี้เป๊ะเลย
สมกับเป็นทหารของเราเมืองสุมา
อยู่แล้วพระเจ้าค่ะ
ตอบถูกใจรับไปเลย เรายกให้เจ็ดขั้น
เจ็ดขั้น
ไอ้ขาเอ้ย
เจ็ดขั้นเฮ้ย มึงมองอะไรเนี่ย
นี่มึงลิเกที่ไหนเนี่ย
ทำไมอะ
เขาไม่เหมาะกันมึงมาเหมาะคนเดียวเลย
เออมองอะไร
มองคนปากดี
เอ้ากูจะบอกให้ปากดีเนี่ยมันเป็นสีแก่ปากเว้ยแต่มึงสองตัวพูด